แอดมินพามาวันนี้
วันนี้มาร้านข้าวต้ม
ร้านข้าวต้ม
เขาชื่อว่าข้าวต้ม ประจัญบาน น้ำก่อนคอแห้ง
มีเมนูอะไรบ้างคะ
ยำปลาดุกฟูครับ ขนงผัดน้ำมันหอยแล้วก็
อุ้ยตายแล้วขนาดทำไมเหลือแค่นี้ละจ๊ะ
ต้มยำปลาอะไรนะ
ปลากระพง
ปลากระพงน้ำใส
อืม
โอเค
ร้านนี้อยู่ที่ไหนคะ
นี่ไงร้านอ๋ออยู่ที่ไหนนะ ถนนพัทยากลางตรงข้ามฟู้ดแลนด์
ตรงข้ามฟู้ดแลนด์คือถ้าเกิดมองจากข้างหน้ามาเนี่ยร้านนี้จะแบบว่าบ้านๆเลยนะเป็นร้านข้าวต้มธรรมดาแต่ถ้าเกิดข้างในเป็นสวนนะ
ถูก มีที่นั่งเยอะหลังร้านอ่ะเอารถเข้ามาจอดหลังร้านเลยครับ ดู
บรรยากาศจะแบบว่าคนละเรื่องกับข้างหน้าเลยนะคะ
เข้ามาพัทยากลางนะปากทางซอยสุขุมวิทเลี้ยวเข้ามา เจอ
คุณไม่ไปกินร้านทิพย์อะคะ
ปิดแล้วครับร้านนี้ไม่ให้ปิดหรอกปิดเร็วตอนนี้เดี๋ยวนี้โควิดเขาปิดเร็ว
ปิดเร็ว ร้านทิพย์ร้านของใครอะคะ ทำไม
ญาติกันญาติกัน
อ๋อเป็นญาติกัน
ญาติกัน
เปิดมานานนะคะร้านทิพย์ขายอะไรคะ
โอ้ยเปิดมา40 ปีแล้ว
อ้าวเหรอเปิดมา40 ปีแล้วแต่ตอนนี้ปิดแล้วปิด5 โมงเย็น
เร็วปิดเร็วปิด5 โมงเย็น
ปิด5 โมงเย็นเลยมีอะไรกินเลย
แล้วมากินที่นี่ครับ
ขายอะไรบ้างคะร้านทิพย์
ตำนานเลยตำนาน ครับสัน ครับสันครับสันขึ้น
สเต็ก
สเต็กก็มีแล้วก็อาหารไทยก็มี
อืม
มีหมดอ่ะกะเพราอะไรก็มี